อาทิตย์อัสดงณวันที่ 30 มีนาคม 2564 ครับ ไม่แน่ใจว่า บรรยากาศวันนี้มันก็แปลกประหลาด เต็มไปด้วยหมอก ผสมเมฆ ยามเย็นนะครับ กลุ่มนี้น่าจะเป็นควัน มลภาวะของจากรถนะครับแอร์บ้างอะไรต่างๆสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะในกรุงเทพมหานครเรานะครับ อันนี้สงสัยจะเป็นคลิปอัสดงสั่งลา ของผมแล้วล่ะ เพราะว่าจะได้ไม่ได้มาอยู่แถวนี้ อีกแล้วนะครับท่าน กับผมอารย์ศรี ปินะถาครับ งานรัดตัว <coughs> พอสมควร อันนั้นเป็นตึกของธนาคารอาคารสงเคราะห์ ด้านโน้นก็เป็น เท่าที่มองเห็นนะ <coughs> ที่เห็นกลมๆโผล่ออกมานั่นก็คือ อาคารของ การไฟฟ้านครหลวง เตย <laughs> ที่โผล่มาเห็นหัวเป็นเหมือนกับกลมๆสักนิดนึงนะ ปลายตึกหลังตึก ระยะที่มองเห็นไกลๆนะ นี่ กลมๆเนี่ยนะ นี่คืออาคาร ที่สร้างใหม่ เมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้ว ของ การไฟฟ้านครหลวง ครับผมก็เคยไปทำงานที่นั่น ช่วงหนึ่ง อันนี้ก็สำนักงานใหญ่น่าจะเป็นของทรูนะ ที่อยู่บริเวณนี้ ฝั่งนี้ก็ <coughs> เราสู่กันฟัง ที่เห็นเวิ้งๆเนี่ยนะ พื้นที่อาณาบริเวณนี้ทั้งหมดนี่73 ไร่นะครับในตั้งแต่กีแกนอะไรต่างๆนี่ ยูนิเวิร์สอะไรต่างๆนี่เป็นพื้นที่ของเสีย ของบริษัท แกงสแรน ของพวก แกนสแรนนะครับไม่ใช่แกงสแรนแกงสแรนนะภาษาไทย ของพวก ตระกูล บุญดี เจริญ บุญดีเจริญนะครับ อันนี้อาคารหลังนี้ก็ยังสร้างอยู่ยังไม่เสร็จ คาดว่าจะใช้เวลาระยะหนึ่ง น่าตื่นเต้นกับบรรยากาศ ที่เขาจะสร้างตึกสูงที่สุดในประเทศไทยแต่ยกเลิกโครงการการไปแล้วเพราะโดน พวก เซ็นทรัล พวกเซ็นทรัลเครือข่ายเซ็นทรัลเขาซื้อไป ตอนแรกก็เป็นหุ้นส่วนกันนะทำธุรกิจด้านการก่อสร้างเอาไปมาก็ซื้อกันเองนะ หุ้นส่วนแล้วก็ซื้อเกิน 50% ของหุ้นนะซื้อหุ้นเกิน 50% ก็ ครอบครองเลยเดี๋ยว เหลือแต่อาคารเก่าแก่นี่รอบๆมาด้วยตึกหลังใหม่ที่ผมยืนอยู่นี่คือตึกที่สูง 18 ชั้นนะครับเป็น สยามคอนโดเป็นคอนโดที่สร้างแห่งแรกใน ประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ เก่าแก่ประมาณ7อายุอานามก็ราวๆ40 ปีนะ ตึกหลังที่ผมยืนอยู่เนี่ยบนดาดฟ้านะฮะ สมัยก่อนที่ผมมาใน30 กว่าปีที่แล้วตึกหลังนี้เป็นโดดเด่นอยู่ รอบไปด้วย ล้อมรอบไปด้วยป่าละเมาะแล้วก็ ป่าหญ้านะฮะ แต่นี้ ด้านหน้าจะเป็นที่ทำการพักไอ้ พลังธรรมนะแต่กลายเป็นสนามไปแล้วตอนนี้ ทุบทิ้งไปแล้ว และตอนลานนี้จะสร้างเป็นตึกสูงที่สุดในประเทศไทย125 ชั้นนะแต่ว่ายกเลิกโครงการไปแล้วเพราะโดน พิษด้าน การขาดทุนค้าขาย หนี้สินเยอะของบริษัทไอ้ แก่นสแลนเนี่ยนะ พวกตระกูล บุญดีเจริญ <laughs> แต่ว่าน่าจะมีการฟื้นตัวได้นะครับนี่ก็เรียกว่า Talk of the Town กระซิบเล่าสู่กันฟัง เรื่องชาวบ้าน <laughs> เรื่องความยิ่งใหญ่ของพวก ตระกูล ทำหากินเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ยิ่งใหญ่เจริญก้าวหน้า บางครั้งก็มีเจอ อุปสรรค พิษด้านเศรษฐกิจทั่วโลกเหมือนกันอย่างตั้งแต่ปี 42 มา นั่นคือพวกมหาเศรษฐี เหล็กก็ไม่ขายปูนก็ไม่ขายในช่วงนั้นนะเอาไปมาก็เจ๊งไปจำนวนมาก คนที่รอดก็มีเยอะแยะเหมือนกัน สถานการณ์เป็นแบบนี้นะครับ เราสู่กันฟัง มีตังค์แล้วพวกก็จะลองไปเล่นหุ้นกับเขาบ้าง <laughs> ครับท่าน จากกับผมอารย์ศรี ปินะถาครับ